แฟนคลับจับสังเกต ล่าสุดน้องลิซ่าวง blackpink ได้ลง instagram นะคะ เป็นรูปชุด bikini สุดน่ารัก เซ็กซี่สุดๆ ที่ทะเลแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบใส่ bikini มาก แต่ไม่ค่อยกล้าลง ครั้งนี้เหล่าแฟนๆ เลยเฮใหญ่ เพราะเหมือนเธอได้ข้ามผ่านอีกหนึ่งความกล้า และยังแอบแซวด้วยว่าเธอขออนุญาตแม่มาลงได้สำเร็จ และที่เหนือกว่านั้นนะคะ แฟนๆ ก็ได้โฟกัสไปถึงสถานที่ว่ามันนะคะคือที่เดียวกับที่ครอบครัวของ Frédéric Arnault นะคะไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าและ Frédéric นะคะได้มีข่าวลือว่าเดทกันอยู่ ประกอบกับที่มีรูปทั้งคู่ดูสนิทสนมถูกปล่อยออกมาทำให้หลายๆ คนก็เริ่มปักใจเชื่อ และนอกจากนั้นแล้วแฟนคลับก็สังเกตว่าเคสโทรศัพท์ของคุณ Frédéric คล้ายคลึงกับเคสที่เขียนว่าลิซ่าอีกด้วย แต่ทางตัวน้องลิซ่าหรือต้นสังกัดอย่าง YG นะคะ ก็ไม่ได้ออกมายอมรับหรือปฏิเสธใด ๆ และถ้าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสม เพราะฝั่งของลิซ่าเนี่ยทุกคนก็คงรู้กันเธอคือหนึ่งในสมาชิกของวง blackpink จากค่าย YG เรียกว่าเป็นวงที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นการขึ้น headline ของเวทีโคเชล่าหรือว่าการได้รับรางวัลการันตีมากมาย เรียกได้ว่าถ้าพูดชื่อสาวๆ ทั้ง 4 คน ทุกคนก็ต้องร้องอ๋อ เพราะไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในนามวง สมาชิกทั้ง 4 คนยังเป็นที่รู้จักทั่วโลก และข่าวดีล่าสุดของน้องลิซ่านะคะ คือเธอได้เป็นศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้เข้าหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame ค่ะ เรียกว่าไม่มี drop ถึงแม้วงของเธอจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วก็ตาม มาถึงฝั่งของคุณ Frédéric นะคะ เรียกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาสุดๆ เพราะเขาเป็นลูกชายคนที่ 3 นะคะของเบอร์นาร์ด อาร์โน ผู้ก่อตั้งอาณาจักร LVMH ที่มีแบรนด์หรูในเครืออย่างหลุยส์วิตตอง Tiffany & Co Dior หรือว่า Tag Heuer ซึ่งมีมูลค่าทรัพย์สินกว่า 2.13 แสนล้านดอลลาร์ และยังได้รับการจัดอันดับว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งประจำปี 2023 อีกด้วย และปัจจุบันเป็น CEO ของนาฬิกาแบรนด์สุดหรู Tag Heuer ได้เข้ามารับตำแหน่งในปี 2020 หรือตั้งแต่ในวัย 25 ปีกันเลย เรียกได้ว่าเป็น CEO ตั้งแต่อายุน้อยเลยค่ะ ทางแฟนๆของน้องลิซ่านะคะ ก็ได้แสดงความคิดเห็นหลากหลายออกไป บางคนก็บอกว่าฝั่ง Frédéric support และดูแลลิซ่าดีมาตลอด เช่นการไปเชียร์ที่โคเชล่าหรือตามคอนเสิร์ตต่างๆ และด้วยความมีเส้นสายของ he นะคะ ก็คอยแนะนำคนนู้นคนนี้ให้ลิซ่ารู้จัก บางส่วนก็พร้อมดีใจหากลิซ่าเริ่มคบหาดูใจกับใครสักคน และบางส่วนนะคะ ก็รอทางลิซ่าหรือทางค่ายออกมาแถลงยืนยันเพื่อความถูกต้องอีกทีค่ะ ซึ่งสุดท้ายนะคะอย่างที่กล่าวไป ทั้งคู่ยังไม่ได้มีการออกมายอมรับหรือปฏิเสธใด ๆ แต่หากทั้งคู่เริ่มศึกษาดูใจกันจริง ๆ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ค่ะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ <laughs>